สวัสดีครับ วันนี้ขอต้อนรับ เอฟ ซี ทุกคนเข้าสู่ช่อง Big Muscle Go Away วันนี้ผมมี mission หนึ่งที่อยากจะมาท้า จะเป็นใครไม่ได้ครับเพื่อนๆยืนอยู่ข้างๆโหนเป็นลิงอยู่เนี่ยเป็นกอริลล่าไม่ใช่ลิง
เจี๊ยกเจี๊ยก
<laughs> สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนั่นก็คือเฮียยงแห่งช่องนักกล้ามหมื่นแคลนั่นเองสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ต้องบอกว่าเฮ้ยเป็นคลิปที่นานๆเจอเฮียยงกันทีนะครับจริงๆก็ไม่นานนะ อาทิตย์ละครั้งเลยตอนนี้
พี่ทุกวันนี้เฮียยงลงแค่วันอาทิตย์วันอาทิตย์แล้วนะ
เอออาทิตย์ละครั้งก็ต้องบอกว่าเฮียยงแกได้ให้โอกาส
ลงลง ลงคลิปเป็นคลิปไปตอนเนี้ยพี่ไม่รู้ไม่มีไม่มีใครให้ถ่ายด้วยแล้วไปถ่ายใครกับใครไม่ได้ช่วงนี้
เออ ใช่ ก็ จริงๆตอนนี้เราก็หนึ่งก็คือรักษาสุขภาพเรามาออกกำลังกายกันก็ทำคอนเทนต์เรื่องการออกกำลังกายกันนะครับแล้วก็เผอิญวันนี้เราได้อุปกรณ์กีฬาจากนี่เลยครับ สังเกตดูนี่เลยสามหกศูนย์ ฟิตเนสนะครับเขาก็ได้นำเสนออุปกรณ์กีฬาตัวไอ้ push up chin up เนี่ยมาให้เราทำคอนเทนต์กันก็เลยเอ้ยวันนี้เรามาท้าเฮียยงในการ
สีแดงสีแดงสวยงาม
เขาเรียกภาษาอังกฤษว่าอะไรนะเติ้ลภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่รู้เหมือนกัน hanging เหรอ
Hanging
Hanging
hanging ใช่ไหม
Hanging
อืม
ก็คือโหนบาร์ค้างนะครับใครโหนบาร์ค้างนานที่สุดคนนั้นชนะไปง่ายๆกติกาแค่นี้เองก็คือ
ฟังเหมือนง่ายแต่ว่ามันไม่ง่าย
แม่งยากคือต่างประเทศมันดึงกันเต็มที่แค่สองนาทีก็ถือว่าโหดโหด
ยากยากยาก
ประเทศประเทศไทย
พี่อ่ะ
My Mate Nate บอกว่ามีการแข่งที่พัทยาลง
เออ
ลงร้อยเดียว
เออ
ชนะได้พันหนึ่ง
เออแต่ว่า
ไอโหไอโหนอย่างเงี้ยเหรอ
โหน
นาทีหนึ่งนะหนึ่งนาทีหนึ่งนาที
หนึ่งนาทีผ่านนาทีได้ได้พันหนึ่ง
จริงเหรอ
จริง
เออตามบาร์บาร์ที่พัทยา
แล้วมีที่ผมเคยได้ยินที่กระบี่ถ้าโหนได้สองนาทีเลี้ยงเหล้าฟรี
อืม
เออมันโคตรยากจริงผมผมต้อง
จริงป่ะ
จริง
อันนี้คือมันจะมีการจับแบบหลายรูปแบบเลย
ฟรีตายเลยจับงี้ก็ได้
จะกลับจะจับแคบจับกว้าง
จับคว่ำมือหงายมือจับแคบจับกว้างได้หมดครับ
จับยังไงก็ได้ แต่ให้
แล้วแต่ถนัดให้นานที่สุด
ให้นานที่สุด
เออ
ถ้าพี่คิดสภาพดิคนเมาเมาไปไปโหนจะได้สักกี่นาที
เออคนกำลัง
แล้วอย่างเงี้ยผมถามหน่อยดิว่ามันออกแรงทางส่วนกล้ามเนื้อมัดไหนมากที่สุดพี่
คือมันแขนตึงอะเฮียยงมันออกเฉพาะมือกับ forearm เนี่ยต้องต้องแข็งแรง
อย่างนี้พี่ก็ต้องได้เปรียบดิเพราะว่า forearm พี่นี่ค่อนข้างแข็งแรงถ้าในด้านของเรื่องงัดคอป่ะ
มันอยู่ที่สรีระหลายอย่างนะครับบาร์ใหญ่คนนิ้วสั้นหรือเปล่าถ้านิ้วสั้นก็แรงล้อมแรงกำก็น้อย
อ๋อ อ๋อโอเค
เออถ้าบาร์ใหญ่แต่นี่คือเป็นบาร์บาร์หุ้ม rubber ฟองน้ำมาก็น่าจะลื่นน้อยหน่อยก็น่าจะกำได้หน่อย
อันนี้อันนี้เอาจริงผมไม่เคย
ไม่เคยเล่น
ไม่เคยลองเล่นแต่เท่าเท่าที่ดูนี่คือผมว่ามันก็ไม่น่าจะยาก
เออ เออไม่น่ายากเดี๋ยวต้องลอง
อันนี้อันนี้หมายถึงว่าที่ผมคิดนะเพราะผมเพราะผมยังไม่เคยลอง
ความรู้สึก
เล่นดูอะไรเงี้ย
แสดงว่าเฮียยงอาจจะดึงได้ถึงห้านาทีก็ได้เออใครจะไปรู้เดี๋ยวลองดู
เฮ้ย เฮียยงดึงได้ห้านาทีนี่สุดยอดเลยนะ
ห้านาที เออห้าห้านาทีนี้ผมยอมแพ้เลยให้ชนะไปเลย
ฮะ
ให้ชนะไปเลย ของผมนี่เคยทำไว้กับกับกับโค้ชนายทำไว้แค่นาทีกับสี่สิบวิอันนั้นเดี๋ยววันนี้ผมลอง
โค้ชนาย
ของพี่ของพี่คือหนึ่งนาทีสี่สิบวิที่นานสุด
ใช่สถิติเก่าสถิติเก่าที่ทำกับโค้ชนายไว้เดี๋ยววันนี้ก็มาลองดูใหม่ว่าเฮ้ยเราจะทำเอาชนะตัวเองได้ไหมผมแข่งกับตัวเองแล้วก็แข่งเฮียยงด้วยอ่าดูกล้ามใหญ่ๆ
เนี่ย
ขอบอกเลยยิ่งกล้ามใหญ่ยิ่งเสียเปรียบ
เออหนักตัวหรือเปล่า
น้ำหนักตัวเยอะมันเป็น bodyweight ครับ
วันนี้น้ำหนักเฮียยงเท่าไหร่ฮะตอนนี้
วันนี้เก้าสิบสามครับเมื่อเช้า
ชีวิตเท่าไหร่
ผมเก้าสี่เก้าห้าครับ
เอ้ยหนักกว่าเขาอีกนะ
ใกล้เคียงกันใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงใกล้เคียง
เฮียยงพร้อมไหม
ได้ได้พี่
คิดว่าชนะผมไหมวันนี้
ชนะดิ
น่าตามฟอร์มเดิมเลย
เย้
มามา
ไม่ชนะจะมา
เออไม่ต้องอะไรมากเลยเดี๋ยวลองดูครับน้องๆทุกคนคอยเชียร์
เราต้องหันหน้าออกเนาะ
ออกก็ได้ครับเข้าก็ได้มาออกดีกว่า
เพราะว่ากล้องอยู่นี่พี่จะ
ใช่มา
กล้องอยู่นี่
หันไปให้เขาดูหลังพี่ พี่จะหันไปให้เขาดูหลัง
มาจับงี้แล้วกันมา โอ้ไม่ง่ายเว้ยเฮ้ย
หนึ่งนาทีเหรอ
หืม
แล้วแต่เลยได้นานแค่ไหน
นานแค่ไหนนานที่สุด
เอายังเขาขาลอยเนาะ
ขาลอยครับ
ขาลอย
อ่ะ
พร้อมไหม
พร้อมเติ้ลจับเวลายัง
เตรียมตัว
เติมปล่อยนะ
ยังนะ
เติ้ลบอกเอ่อทุกๆสามสิบวิบอกทีได้ปะ
อ่า
ได้ได้เดี๋ยวบอกให้ทุกสิบวิเลย
โอเค
ห้า สี่สามสองเริ่ม
ไป
โอเค
ขาลอยไม่แตะพื้นนะครับ ขยับได้หมดนะ ยี่สิบวิผ่าน เอาเว้ยห้านาทีนะ สามสิบ สู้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  สบาย สี่สิบห้าวิผ่าน
เริ่มเมื่อยละ
อย่ายงอย่ายอมนะ
เมื่อยนานแล้ว
ห้าสิบห้าวิ เอาเว้ยเอาเว้ย สู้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  หนึ่งนาที
มันนี่
โจ
ตกก่อนเว้ย
อย่ายงอย่ายอมอย่ายงอย่ายอมเอาไปให้สุดตัวเองเลย
ไปเรื่อยยกไปเรื่อยไปเรื่อย
วิได้หนึ่งนาทีหนึ่งวินะ
เฮ้ยวันนี้ตกเว้ย
โอ้โหเล่นไปกี่อย่างแล้ว
อย่าอย่าอย่า
อย่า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 สดสด
เฮ้ย ข้ออ้างใช่ไหม
อ้าง
เออ
เก่งเว้ยเก่งเว้ย
เฮ้ย
กี่นาทีแล้วต้น
หนึ่งนาที ยี่สิบเอ็ดวิ
ใกล้ใกล้ติดเก่าพี่แล้ว
ชนะโค้ชนายแล้วอย่างนี้
คนไหนกระจอก
เฮ้ยพูดใหม่ที่อยากได้ยิน
เฮ้ยคนนายยอมได้
คนไหนกระจอก
ชัดๆเอาเฮ้ย
ไงคนนาย ไอ้คนนายยอมได้ไงเนี่ย
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
หนึ่งนาทีสามสิบสอง
โอ้ยหยุดแล้ว
หลุดหลุด
อ๋อ
ว้า
หนึ่งนาทีสามสิบเก้า
สามเก้ายังแพ้สถิติเก่าพี่นะเนี่ย
อ๋อ เอาวิธีเท่าไหร่นะ
หนึ่งนาทีสี่สิบกว่า สถิติเก่า
เออ
อันนี้อันนี้ปอกปอกมันหมุนอะ
อย่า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 
เนี่ยเฮียยงปอกมันหมุน
อย่าแพ้ก็แพ้
แต่แพ้
อ้างอ้าง
แพ้ก็แพ้อย่า
ไหนดูของเฮียยง โอ้ยเฮียยงไม่หมุนอะปอก
อย่าอย่า
ไม่มันปอกมันหมุน
เนี่ยเราแพ้แล้วเรางอแงแล้วเรา เรานี่แพ้แล้วงอแงแล้ว
ไอ้ เรื่องจริง
โอ้โห
อย่าอย่าอย่า
เออเอาวันนี้ต้องบอกว่าผมแพ้เฮียยงไปก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่วันนี้แพ้เฮียยงนะครับก็ถือว่าเป็น
พี่ถ้าดูถ้าถ้าคนที่แบบติดตามช่องยิงอ่ะ
ครับ
เวลาผมท้าอะไรพี่มาลงที่ช่องผมอ่ะ
ครับ เออ
ผมมักจะแพ้
เออ
แต่ว่าอะไรที่แบบว่าพี่มาท้าผมลงช่องพี่อ่ะ
มาลงช่องผมผมจะแพ้นะ
ผมจะชนะนะ
เออผมผมเอ้ยมันยังไงเวลาเอาเอาคอนเทนต์อะไรก็แล้วแต่ของเฮียยงของผมเนี่ยแข่งเรื่องกีฬากันผมจะแพ้นะลงช่องผมอ่ะ
แต่ถ้าลงถ้าผมมาท้าพีวิทย์ลงช่องผมผมจะแพ้นะ
เออแปลกไหม เพราะวันนี้ก็
คือคิดคือคิดว่าแบบมั่นใจว่าต้องชนะอะไรอย่างนี้แต่พอมาจริงๆแล้วมันไม่ได้
ใช่เอ้ยจริงๆสถิติสถิติที่ผมทำไว้ไอ้กับกับคุณนายผมนาทีกับสี่สิบกว่าใช่ไหม
นาทีกับกับสี่สิบอะไรประมาณประมาณสี่สิบ
สี่สิบประมาณนั้น
คือตอนแรกผมคิดว่ามันน่าจะแบบมันน่าจะง่ายเวลาแบบเราดึงค้างไว้แต่ว่าพอจริงๆมันไม่ได้ใช้แค่แบบตัว forearm อย่างเดียวเนาะ
ครับ
เหมือนแบบแรงกำอะแรงกำมันจะแบบพอมันเมื่อยอะ
กำลังนิ้ว ใช่
คือไอ้ที่เมื่อกี้สามสิบกว่าคือตั้งเมื่อกี้ตอนแรกตั้งใจว่าจะให้มันสักประมาณหนึ่งนาทีห้าสิบอะไรอย่างงี้
ครับ
ให้ชนะพี่วิทย์แต่ว่าเหมือนแบบมือมันมือมัน
เออ
เอาเมื่อกี้
กำไม่ได้
นิ้วมันคลาย
เมื่อกี้ของเฮียยงทำยังไงเมื่อกี้เฮียยงจับจับตรงไหนของมือเมื่อกี้พี่พี่พี่จับอย่างงี้
เออ
เออของพี่จะจับ
พี่เฮียยงจับยังไง
จับตรงกลางเลย
เออเหมือนกัน
จับจับจับตรงกลางก่อนแล้วเดี๋ยวพอ
ผมจะเอาบาร์เข้าลึกที่สุด
เออแล้วพอแบบกำไปเรื่อยปุ๊บมันก็จะไหลมา
ไหล
เออ
ไหลมาจนเหลือแค่ประมาณตรงเนี้ยเห็นป่ะมันจะเป็น
มาไง
ใช่
รอยขึ้นมา
เหลือแต่นิ้วละทีนี้ข้อมือไม่ออกแรงละ
เหลือแต่นิ้ว เออเป็นแรงนิ้วที่เกี่ยว
จริงๆจับแรกๆผมจับลึกเนี่ยผมจะงุ้มข้อมือด้วยงุ้มข้อมือเพื่อเอาแรงจากข้อมือมาใช้พอสักพัก
แต่ถือว่าค่อนข้างโหด
ก็โหดอยู่เฮียแต่คือต่างสถิติต่างประเทศก็ไม่มีใครเกินสองนาทีนะส่วนใหญ่
สองนาทีสามนาทีเต็มที่
เฮ้ยสามนาทีเลยเหรอ
มีมี
โอ้ต้องต้องตัวเบามากแล้วก็แข็งแรงมากทางด้าน hand
พวกที่แข่งนินจาวอริเออร์ พี่
hand grip จะแข็งแรงพวก hand grip อะพวกฝึกนิ้ว
แฮน
อ๋อ
เยอะๆแข็งแรงมากพวกปีนเขา พวกนี้ตัวน้อยแล้วก็น้ำหนักเบาแล้วก็นิ้วมือแข็งแรงมากเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง challenge ที่ผมรู้สึกว่า ก็แพ้ให้กับนักกล้ามหมื่นแคลเฮียยงไปนะครับ
เอ้ย
ก็วันนี้เดี๋ยวไว้ขอโอกาสหน้าเออไว้โอกาสหน้าเออเฮียยงแกเก่งว่าโอกาสหน้าผมก็ขอฝึกแก้ตัวใหม่นะครับก็วันนี้ก็เป็นอีกคอนเทนต์หนึ่งที่ฝากเพื่อนๆมาติดตามนะครั้งหน้าๆนะครับมีเอ่อ
ธรรมดา ธรรมดา
challenge หรือว่าคลิปอะไรออกกำลังกายอะไรนะฝากน้องๆหรือว่าเพื่อนๆคอยติดตามด้วยเพราะว่าผมเองก็ช่วงนี้อาจจะเป็นในธีมของ garden ในสวนบริเวณบ้านหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของคาเฟ่ร้านอาหารสวยๆที่แบบ
อืม
นั่งไม่ใช่ไม่ใช่ไปรวมในห้องแอร์เนาะของพี่จะพยายามไปหาคอนเทนต์ร้านสวยๆมาฝากน้องๆ เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนๆทุกคนคอยติดตามไปด้วย
หรือหรือว่าถ้ามีอะไรที่แบบว่าเกี่ยวกับออกกำลังกายบ้าพลังบ้าพลังอะไรอย่างนี้
อ่า สามารถอยากให้พี่กับ
เออ
อยากกับนักกล้ามหนึ่งแคลกับเฮียยงนะครับทำอะไรร่วมกัน
มามาทำ challenge ร่วมกันอะไรอย่างนี้คอมเมนต์มาบอกอะไรอย่างนี้
เออคอมเมนต์มาบอกเลยเฮ้ยมีกิจกรรมการแข่งกีฬาอะไรที่อยากจะให้พวกพี่ๆนำเสนอน่าสนใจคิดว่า
แต่ผมขอแนะนำตัวหนึ่งได้ไหมรอบหน้าผมอยากลองกับพีทมากเลย
อะไรครับ
ไอ้ที่เราจะแข่ง
เออ
barbell curl
อ่า
อันนี้ต่างประเทศเขามีทำนะเดี๋ยวเราลองดูมั่งว่าเป็นยังไง
เอาเดี๋ยวคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเอาแบบยี่สิบโลใช่ไหม
ครับผม อ่า
เราจะจับกันห้านาที
ครับผมห้านาทีแข่งกันว่าใครจะได้กี่นาทีใครจะได้กี่ครั้ง
เออใคร อ่าใครจะได้กี่ทีเออ
เออภายในห้านาทีขอบอกว่าของท่านหนัก
จริงป่ะ
<laughs> จริงๆผมอยากจะสักแปดสิบโล
ไม่ ดูดู
พี่พี่พี่ถามเฮียยงด้วยว่าเขาทำได้ไหม เฮียยง
พี่พี่ไม่ปรึกษาใครอีกแล้ว
ไม่ปรึกษา
พี่เอานะไม่ปรึกษาใครอีกแล้ว
ยี่สิบโลเนี่ยมันทำกันว่ามันเป็นร้อยทีเลยทำมันเล่นไปเพราะว่ายังไงก็ลองน้องๆอยากรับชมนะครับคอยติดตามฝากในเทปหน้าๆกันแล้วก็ขอฝากช่องเฮียยงไว้ด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับผม
นักกล้ามหมื่นแคลนะครับผมแล้วก็มาครับคอยติดตามว่าเทปหน้าๆมีอะไรที่น่าสนใจตื่นเต้นสนุกหนานคอยฝากติดตามช่อง Big Muscle Go Away ครับขอบคุณมากครับวันนี้ขอบคุณเฮียยงครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ